ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเริ่มบ้านใหม่ในปี 2023 ตอนนี้เป็นตอนที่ 21 แล้วนะครับ ผ่านมาเกือบ 7 เดือน บ้านใหม่ของแก้วเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะครับบ้านใหม่ของเรากลายเป็นบ้านเลเวล9นะครับ อยู่ค่อนข้างกลางๆทางแล้วนะครับ เราอัปเกรดผู้กล้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น King หรือ Queen ก็เข้ามาเล่นเรื่อยๆนะครับ King เป็นเลเวล11 Queen เป็นเลเวล13นะครับ แล้วก็ทหารนะครับอัปเกรดทหารที่เป็นน้ำม่วงเกือบตันหมดแล้วนะครับ แล้วก็เหลือเพียงแค่มังกรน้อยกับเปก้านะครับ แล้วก็น้ำยาเนี่ยเหลือน้ำยาสายฟ้านะครับที่ยังอัปเกรดไม่ตันนะครับ แล้วก็เราเหลือเป็น น้ำยาที่เป็นน้ำดำนะครับ แล้วก็ทหารน้ำดำนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็อาวุธนะครับที่เรายังอัปเกรดไม่ตันเลยเยอะเลย ส่วนสิ่งก่อสร้างนะครับแก้วอัปเกรดตันหมดแล้วนั่นเอง วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมการเล่นกัน ถามว่าโอเคไหมกับการที่เล่นมานะครับ7 เดือนและได้บ้าน9นะครับ แก้วว่าก็โอเคนะ เพราะว่า ID นี้เนี่ยแก้วตั้งใจที่จะไม่เติมเลยสักบาทเลยนะครับ แล้วก็แก้วไม่ได้เล่นเมืองกลางคืนนะครับทำให้แก้วไม่ได้ผลประโยชน์จากการที่เราสามารถที่จะตัดต้นไม้ในเมืองกลางคืนทำ quest ในเมืองกลางคืนนะครับทำให้เราได้เพชรมานะครับ แต่ตอนนี้แก้วมีเพชรอยู่ที่ 2,071 เม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราซื้อช่างก่อสร้างกัน ก็จะเป็นช่างก่อสร้างคนที่ 5 นะครับ แก้วแนะนำเลยนะครับว่าให้รีบซื้อช่างก่อสร้างก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นสายไหนก็ตามนะครับ สายรีบขึ้นบ้าน สายอะไรก็ตามนะครับ สามารถที่จะ ซื้อได้เลย แก้วลืมปิดเสียง เดี๋ยวแก้วปิดเสียงก่อนนะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็จะมีช่าง 5 คนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันเมื่อโจมตีเสร็จนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่โจหัวไปนะครับว่าเราจะเล่นมังกรพ่นไฟนะครับ มังกรพ่นไฟเราจะใช้เป็นมังกร 11 ตัวนะครับ แต่ว่าเราจะ ใช้น้ำยาไม่เหมือนกันนะครับ2ตานะครับ แก้วจะเล่นให้ชม2ตา ตาแรกแก้วจะไม่ใช้ฐานแคนในตาที่2เนี่ยแก้วจะใช้ฐานแคนนะครับ โดยตาแรกครับเราจะใช้น้ำยาเป็นสายฟ้า 5 ขวด แล้วก็น้ำยาผ้า 2 ขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน ซึ่งสายฟ้าของแก้วน่าจะไม่ตันนะ ถ้าแก้วจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีกัน เราจะหาบ้านที่ค่อนข้างรวยหน่อยเนาะ เราเคยหาโอเคบ้านหลังนี้แหละโอเคเลยนะครับ กดมาเจอเลย ก็เป็นบ้านที่การสายอากาศขั้นสุดเลยนะครับ ถามว่าแก้วรู้ได้ไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีป้อม X-Bow นะครับ ตั้งเป็นภาคอากาศนะครับ มันจะแหงนหน้าขึ้นนะครับทำให้ มันจะแคบลงครับ แต่ว่ามันจะโจมตีทางอากาศได้ แล้วก็มันจะมีป้อมพูนะครับอยู่ด้านในหมดเลยฉะนั้นครับเราต้องหาทำเลที่จะเข้านะครับ เราก็ดูป้อมเครื่องกวาดอากาศนะครับประกอบกัน ซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะเข้านะครับ แก้วคิดว่าแก้วจะใช้ ทางฝั่งของ สายฟ้านะครับลงไปด้านขวาตรงนี้เลยนะครับที่ควีน โอเคเราได้ควีนเราได้เครื่องกวาดอากาศแล้วเราก็ได้ป้อมพูนะครับจากนั้นเราจะเข้าด้านล่างกัน โดยแก้วจะเข้าเป็นด้านล่างอย่างนี้แล้วกันเนาะเพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมพูนั่นเองตอนแรกแก้วจะเข้าด้านขวานะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่คุ้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวแก้วใช้คิงกับควีนครับไปด้านซ้ายเพื่อที่จะให้ควีนเนี่ยโจมตีเข้าไปที่เครื่องกวาดอากาศนั่นเองโอเคเราตัดทางได้แล้วนะครับเราใช้มังกรลงไป แล้วก็น้ำยาบ้านครับยังไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีจุดสำคัญนะครับที่จะต้องใช้ แก้วปล่อยยาบ้าไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะเร่งให้มังกรนะครับเข้าไปโจมตีกับป้อมพุมังกรมันออกไปนิดเดียวเองครับไม่เช่นนั้นมันจะอยู่ในน้ำยาบ้านะครับและโจมตีได้แรงขึ้น จากนั้นเราปล่อยไปตรงกลางครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมพุนั่นเองและดูเหมือนว่าควีนครับจะขึ้นไปด้านบนมังกรจะเข้าไปนะครับแล้วก็ทางฝั่งของมังกรนะครับจะไปด้านขวาด้านซ้ายนะครับมีป้อมเอ็กโบนะครับที่แก้วบอกไปนะครับว่ามันน่ากลัวนะครับแก้วใช้ท่าไม้ตายของควีนเพื่อที่จะเร่งให้ควีนเนี่ยไปโจมตีป้อมพุอยู่ด้านบนให้พังไวที่สุดเลยนะครับมังกรจะได้ไม่เจ็บนั่นเองอันนี้คือเราสามารถที่จะเล่นได้นะครับมาดูกันว่าแก้วจะได้3ดาวไหมแต่ว่าอาวุธที่เหลืออยู่นะครับมันจะเป็นป้อมธนู3ป้อมเลยแล้วก็มีป้อมเทล่าอยู่ตรงกลางครับแก้วมองว่าเราอาจจะไปไม่เข้าไปไม่ได้นั่นเองเพราะว่ามังกรนะครับก็เจอป้อมธนูเจอป้อมเทล่านะครับก็ร้องเหมือนกัน โอเคเราได้มาทั้งหมดไม่เยอะเท่าไหร่นะ ได้มา 79% นะครับแล้วก็ได้ 81% มังกรจะไปด้านขวาครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมธนูแต่เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูตาต่อไปที่เราใช้ฐานแคนครับว่าถ้ามีฐานแคนแล้วเราจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ ตานี้ก็สามารถที่จะโจมตีได้นะครับโดยเราสามารถที่โจมตีสิ่งก่อสร้างที่อยู่ด้านนอกได้นะครับก็จะเป็นที่ขุดเจาะทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ขุดเจาะทองคำที่ขุดเจาะน้ำดำนะครับที่อยู่ด้านขวาแต่เราเข้าไปนะครับจะเจอกับป้อมธนูและป้อมธนูนะครับจะยิงมานั่นเองมังกรเข้าไปนะครับแล้วเราก็จบไปที่2ดาว 86% นะครับได้ทรัพยากรเป็นทองคำ 400,000 เหรียญนะครับน้ำม่วง 500,000 หยดนะครับแล้วก็น้ำดำ 1,595 หยดนั่นเองดูคลิปแล้วชอบคุณสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้ากดเติมเกม เดี๋ยวเราไปชมตาที่2กันต่อเลยนะครับโดยตาที่2นะครับแก้วจะใช้สูตรนี้เลย ก็ใช้มังกรพ่นไฟนะครับเอาไป11ตัวแต่น้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้ สายฟ้า3ขวดนะครับแล้วก็เปลี่ยน น้ำยาสายฟ้า2ขวดเนี่ยเป็นน้ำยาบ้า1ขวดนะครับทำให้เรามีน้ำยาบ้า3ขวดนะครับแล้วเราก็จะขอฐานแคนเป็นทางฝั่งของมังกร1ตัวบอลลูน2ตัวนะครับแล้วก็ใช้สายฟ้าอีก1ขวดในแคนมานะครับก็สามารถที่จะไปโจมตีป้อมพุได้เหมือนกันโอเคแก้วซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกัน ซึ่งเราจะหาบ้านที่รวยๆหน่อยเนาะ ก็กดไม่นานหรอกแล้วเดี๋ยวก็เจอ โอเคแก้วกำลังกดหาอยู่นะครับเพื่อที่จะโจมตีนะครับบ้านหลังนี้ มันอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ก็ เป็นบ้านที่น่าสนใจนะครับฉะนั้นแก้วจะโจมตีชมกันนะครับโดยเราต้องดูเครื่องกวาดอากาศก่อนนะครับว่ามันเป่าไปด้านไหนจะภาพนะครับมันเป่าไปด้านบนแล้วก็เป่ามาด้านล่างครับฉะนั้นแก้วมองว่าเราจะเข้าด้านล่างครับที่ควีนโจมตีควีนลงไปก่อนครับฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้สายฟ้าครับลงไปที่ป้อมพูด้านขวาได้นะครับเดี๋ยวแก้วปล่อยลงไป ตรงนี้เลยนะครับ ก็อ้าวเครื่องกวาดอากาศไม่พังครับแก้วมัวแต่ไปเล็งด้านขวานะครับตายแล้วตายแล้ว อย่างนี้จะได้ไหมเนี่ยเราใช้มังกรครับเป็นหน้ากระดาน ตายแล้ว เราใช้คิง ไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะให้ควีนโจมตีไปที่เครื่องกวาดอากาศละกันอันนี้คือการแก้เกมของแก้วนะครับเราสามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับ3จุดเลย แก้วปล่อยลงไปนะครับด้านซ้ายมังกรมีน้อยเกินไปเนาะทำให้ไม่เข้าไปโจมตีป้อมพูนั่นเอง โอเคเราสามารถที่จะไปได้นะครับแล้วก็ควีนโจมตีได้หรือยัง แก้วใช้ท่าไม้ตายของควีนเลยนะครับเพื่อที่จะเร่งให้ควีนโจมตีกับทางฝั่งของ เครื่องกวาดอากาศนั่นเองป้อมพุพังลงไปหมดแล้วนะครับด้านบนมันอัปเกรดอยู่นะครับทำให้เราไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าจะเจอ แล้วก็เราขึ้นไปนะครับมังกรตายลงไป อาวุธที่หนักๆนะครับก็น่าจะเป็นป้อม X-Bow นะครับแต่เรามีมังกรนะครับซึ่งไม่ถูกยิงอยู่นะครับมันยิงไปที่ตัวอื่นทำให้เราสามารถที่จะโจมตีได้ดีเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอาวุธที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นป้อมธนู1ป้อมแล้วก็ป้อมพ่อมด1ป้อมนะครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเห็นไหมครับว่าพอเรามีฐานแคนมีน้ำยาแคนช่วยนะครับเราตีได้ง่ายขึ้นเลยนะครับยังไงท่านผู้ชมจะเล่นนะครับก็หาแคนตีดีอยู่นะครับแล้วก็ขอฐานแคนครับอาจจะช่วยส่งฐานแคนครับช่วยทำเกมแคนช่วยตีเมืองหลวงครับแล้วเราก็จะได้ทรัพยากรครับมาใช้กันนั่นเอง โอเค เราจะเข้าไปนะครับโดยด้านซ้ายนะครับมีเป็นมังกรนะครับที่จะลงไปด้านล่าง แล้วก็จะเข้าไปที่ป้อมพ่อมดนะครับพ่อมดเนี่ยมันโจมตีไม่แรงครับแต่ว่ามันโจมตีได้หลายตัวนั่นเองทำให้มังกรเนี่ยไม่ค่อยกลัวนะครับมังกรจะไปกลัวพวกป้อมพุเอ็กโบมากกว่าเนาะ เพราะว่าพลังโจมตีมันจะสูงกว่านั่นเองแล้วก็เหลือเป็นสิ่งก่อสร้างสุดท้ายไหม น่าจะใช่นะครับก็จะเป็นอ้าวไม่ใช่ เนาะ แล้วก็จะเหลือเป็นกระต๊อบก่อสร้างด้านบนนะครับที่อยู่ด้านบนมังกรก็จะบินขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไปพ่นไฟกัน ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเป่าไฟไป ทำให้เราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับและนี่ก็เป็นสูตรมังกรที่แก้วนำมาฝากกันนะครับยังไงก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับจะใช้ฐานแคนหรือไม่ใช้ฐานแคนก็ได้เลยนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะโอเคอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าแก้วจะมาอัปเกรด สิ่งของกันนะครับโดยแก้วจะอัปเกรดป้อมข้อมูลนะครับให้กลายเป็นเลเวล7นั่นเองก็น่าจะเป็นเลเวลที่ตันเนาะ โอเค แล้วก็จะอัปเกรดผู้กล้านะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เราจะทำการใช้ เราต้องเก็บน้ำม่วงไว้2 2,800,000นะครับ เพื่อที่จะ อัปเกรดเปก้านะครับ ฉะนั้นเราจะอัปเกรดกำแพงกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ใช้เท่าไหร่ ใช้เยอะเลยนะครับ ฉะนั้นแก้วไปด้านซ้ายนะครับ แก้วกดอัปเกรดอย่างนี้เลยก็ได้ มันน้อยอ่ะ โอเค แถวนี้ แล้วก็น้ำม่วงนะครับ เดี๋ยวแก้วจะ เอาไปประมาณนี้ <laughs> ทำอะไรเนี่ย โอเค แล้วเราก็จะมาอัปเกรดผู้กล้ากันนะครับ โดยแก้วจะอัปเกรดให้เป็นเลเวล14นะครับ กับควีนแล้วก็คิงนะครับ อัปเกรดให้เป็นเลเวล12 คือสุดนี้เนี่ยที่เราเล่นกันนะครับ มังกรไม่จำเป็นต้องใช้ผู้กล้านะครับ สามารถที่จะปล้นได้ค่อนข้างดีเลย ถ้าผู้ชมต้องการที่จะอัปเกรดคิงควีนยาวๆนะครับ ก็ใช้สูตรมังกรนะครับ จะใช้สายฟ้าหรือจะใช้น้ำยาบ้าล้วนก็ได้เลยนะครับ แล้วเราก็อัปเกรดผู้กล้ายาวๆเลยนะครับ เพื่อที่จะเป็นบ้าน9ตันไวๆนั่นเอง เราอัปเกรดป้อมพ่อมดนะครับ โอเค วันนี้ก็ได้คุยหลายอย่างเลยนะครับ กับการที่เราเล่นมาจะครบ 7 เดือนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นบ้าน9กลางๆครับ แล้วก็ได้พาคุณผู้ชมไปปล้นกับสูตรมังกรครับ ก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสูตรอื่นมาเล่นกันต่อนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่าในบ้าน9ของแก้วเนี่ยมันโตไปเท่าไหร่แล้วนะครับ บ้านหลังนี้ครับแก้วก็ตั้งใจที่จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แก้วยังไม่มีกำหนดนะครับว่าจะต้องตันที่บ้านเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ อาจจะเล่นถึงปีหน้าเลย วันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ